มาเลเซีย ดินแดนแห่งความหลากหลายทางเชื้อชาติ ศาสนาและวัฒนธรรม ผู้คนอาศัยอยู่รวมกันอย่างผสมกลมกลืน และสามารถดำรงเอกลักษณ์ของตนเองไว้ได้ จนได้รับการขนานนามว่า ดินแดนแห่งพหุสังคม ที่รวมไว้ซึ่งเชื้อชาติที่หลากหลาย ทั้งชาวจีน อินเดีย ชาวยุโรป ชนพื้นเมือง และชาวไทยในมาเลเซีย จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์พบว่า ชาวมาเลเชื้อสายไทยเป็นกลุ่มชาติพันธุ์หนึ่งที่มีถิ่นอาศัยในดินแดนแถบคาบสมุทรมาลายูมาช้านาน จนกระทั่งถึงยุคล่าอาณานิคม ในแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สยามทำสนธิสัญญาในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ยอมยกดินแดนทั้งสี่บนแหลมมาลายูคือ ไซบุรี กลันตัน ตรังกานู และปาลิส ให้แก่อังกฤษ โดยชาวไทยส่วนหนึ่งยังคงตั้งหลักปักฐานอยู่สืบมา
ช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยนะคะด้วย การที่เรามีมีสัมพันธไมตรีกับญี่ปุ่นเนี่ยญี่ปุ่นก็เลยเขาเรียกว่า transfer คือโอน บริเวณรัฐมาลายูตอนเหนือนะเกดะกาลันตันตรังกานูปะลิตเนี่ยกลับมาให้ไทยปกครองก็คือดินแดนที่เราที่เรียกว่าเราเสียไปตอนสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยก็โอนกลับมาให้เราปกครอง
พอมาเลเซียได้รับเอกราชหรือมาลายูได้รับเอกราชเนี่ยนะสหพันธรัฐมาลายาเนี่ย คนที่คนไทยที่อาจจะมาจากพัทลุงสงขลาอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะก็ถูกเส้นพรมแดนขีด แล้วก็กลายเป็นพลเมืองของมาลายาหรือว่ามาเลเซียไป
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินเยือนมาเลเซียอย่างเป็นทางการ พระราชกรณียกิจสำคัญประการหนึ่งคือทรงเยี่ยมเยียนชาวไทยในมาเลเซีย ด้วยทรงเห็นว่าคนเหล่านี้แม้จะเป็นชาวมาเลเซีย แต่ก็ยังคงมีวิถีชีวิตและวัฒนธรรมไทย มีความผูกพันกับเมืองไทยเป็นอย่างมาก ไม่ว่าทั้งสองพระองค์จะเสด็จพระราชดำเนินเยือนสถานที่ใด เมืองใด ล้วนมีประชาชนมาเฝ้ารับเสด็จเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะชาวไทยที่ตั้งรกรากอยู่ในมาเลเซีย ได้เดินทางมารับเสด็จพระองค์อย่างล้นหลาม พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินเยือนวัดไทยในมาเลเซีย ซึ่งนอกจากวัดไทยจะเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางพุทธศาสนาแล้ว ยังเป็นสถานที่สำหรับการพบปะของชาวไทย เพื่อเผยแพร่ขนบธรรมเนียมประเพณี วัฒนธรรม อันเป็นการรักษาไว้ซึ่งความงดงามทางพุทธศิลป์ และธำรงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ของไทย
เขาก็กระจัดกระจายอยู่ตามชุมชนต่างๆ คือจะเห็นก็คือจะอยู่ตามก็จะมีวัดไทย ที่ไหนมีวัดไทยก็คือตรงนั้นก็คือเป็นชุมชนคนไทยที่อยู่ ก็มีนอกจากในปีนังก็มีที่ไซบุรี ส่วนอื่นอันนี้ถ้าไปดูก็ทางกาลันตันตรังกานู คือรัฐที่เคยเป็นของเรามาก่อน
วัดแรกที่ทั้งสองพระองค์เสด็จพระราชดำเนินเยือนคือ วัดเมฆประสิทธิ์ วัดไทยในเมืองอิโปแห่งรัฐเประ ครั้งนั้นชาวไทยที่อาศัยในเมืองอิโป และจากเมืองไซบุรีที่ได้ทราบข่าวได้เดินทางมาเฝ้ารับเสด็จกันเป็นจำนวนมาก พระองค์ทรงมีพระราชปฏิสันถานเป็นภาษาไทยกับประสบกนิกรเหล่านั้นโดยถ้วนหน้า ซึ่งทุกคนสามารถฟังและตอบคำถามพระองค์ได้เป็นอย่างดี เอกลักษณ์อันโดดเด่นของวัดเมฆประสิทธิ์คือ รูปปั้นพระสงฆ์ขนาดเท่าองค์จริงจำนวนมาก ประดิษฐานเรียงรายรอบพระวิหารองค์พระพุทธไสยาสน์ขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของบรรดาพุทธศาสนิกชนที่เข้ามาสักการะและขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดอย่างสม่ำเสมอ หลังจากเสร็จสิ้นพระราชกรณียกิจที่เมืองอิโป ทั้งสองพระองค์เสด็จพระราชดำเนินต่อไปยังเกาะปีนัง ปีนังเป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์แห่งอารยธรรม รวบรวมวัฒนธรรมของชนชาติต่างๆไว้อย่างกลมกลืน ถ่ายทอดอัตลักษณ์ผ่านวิถีชีวิตและความงดงามทางศิลปะ สิ่งเหล่านี้ล้วนดึงดูดให้ผู้คนหลั่งไหลเข้ามาสัมผัสความหลากหลายที่หล่อหลอมจนกลายเป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์แห่งประเทศมาเลเซีย พระราชกรณียกิจที่สำคัญในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนเมืองปีนังครั้งนี้คือการเยือนวัดชัยมังคลาราม วัดที่เป็นดั่งศูนย์รวมชาวไทย สถานที่สำหรับประกอบพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนาและสืบสานประเพณีของชาวไทย วัดที่คนไทยในเมืองปีนังร่วมกันอนุรักษ์ไว้ให้คงอยู่มายาวนานกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปี
คือวัดเนี่ยเป็นศูนย์รวมของคนไทย ในนี้รวมทั้งคนมาเลเซียที่นับถือพุทธด้วย ก็ ทุกครั้งที่มีเหตุเขาเรียกอะไรงานสำคัญของวัดจะทอดกฐินจะ อะไรวันสงกรานต์งานบุญอะไรต่างๆแม้กระทั่งปัจจุบันเนี่ยกลายเป็นหนึ่งที่สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของปีนังคือแต่ละวันเราจะเห็นบอกว่าไม่ใช่นอกจากญาติโยมจะมาทำบุญทำอะไรของวัดปกติแล้วเนี่ยมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะมากคือเป็นหนึ่งในจุดสำคัญเป็นคล้ายๆที่ประวัติศาสตร์
เมื่อทั้งสองพระองค์เสด็จพระราชดำเนินถึงวัดชัยมังคลาราม เหล่าพสกนิกรทั้งชาวไทยและชาวมาเลเซียที่รอเฝ้ารับเสด็จพร้อมใจกันเปล่งเสียงถวายพระพรชัยมงคลว่าชัยโยอย่างไม่ขาดสาย ทั้งชาวมาเลเชื้อสายไทยและชาวไทยปักใต้ที่เดินทางมาเพื่อเฝ้าชมพระบารมีตั้งแต่เช้าตรู่ พระองค์ได้ทรงทักทายพสกนิกรที่มาเฝ้ารับเสด็จอย่างใกล้ชิด
คนปีนังด้วยจากที่อื่นด้วยที่ทราบข่าวนะ ทราบข่าวในหลวงเสด็จมา ทุกคนก็รู้สึกปลื้มใจก็อยากจะมามามา รับเสด็จ จากปีนังบ้างรัฐเคด้าบ้างรัฐอื่นๆบ้างอ่ะ ตอนท่านที่มา ทำพิธีกรรมเกี่ยวกับการเปิดพระเนตร พระเนตรพระพุทธไสยาสน์นะ แล้วตั้งตั้งตั้งชื่อให้ว่าพระพุทธไสยาสน์พระพุทธชัยมงคล
พระพุทธชัยมงคล พระพุทธไสยาสน์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในเมืองปีนัง มีความยาวถึง หนึ่งร้อยแปด ฟุต สูง ยี่สิบสาม ฟุต ครั้งนั้นพระองค์ได้ทรงประกอบพิธีเบิกพระเนตรพระพุทธไสยาสน์องค์นี้ พร้อมทั้งทรงบริจาคพระราชทรัพย์ร่วมสมทบทุนสร้างวิหารพระพุทธชัยมงคลให้แล้วเสร็จ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชุมชนชาวไทยในปีนัง วัดชัยมังคลารามตั้งอยู่บนเกาะปีนัง นับตั้งแต่ดินแดนแห่งนี้ยังอยู่ภายใต้อาณานิคมของอังกฤษ เป็นหลักฐานแสดงให้เห็นถึงศรัทธาของชาวไทยที่อาศัยอยู่ในเกาะปีนัง ที่มีการพัฒนาทั้งทางด้านการเผยแพร่พระธรรม ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ควบคู่ไปกับการสร้างปูชนียสถาน ถาวรวัตถุ และเป็นศูนย์รวมความศรัทธาและจิตใจของชาวมาเลเชื้อสายไทย สืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน และที่เมืองหลวงกรุงกัวลาลัมเปอร์ ทั้งสองพระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินเยือนวัดพุทธไทยเชตวัน อันเป็นพระราชภารกิจสำคัญชิ้นสุดท้ายที่ทรงปฏิบัติระหว่างเสด็จพระราชดำเนินเยือนมาเลเซีย วัดพุทธไทยเชตวันสร้างขึ้นโดยความร่วมมือระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลมาเลเซีย โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นทุนก่อสร้างวัดแห่งนี้ เพื่อให้เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวไทยพุทธที่พำนักอยู่ในกรุงกัวลาลัมเปอร์
มีวันประเพณีต่างๆเช่นวันลอยกระทงวันสงกรานต์ก็มีคนมาเยอะคนเป็นพันๆที่ที่ที่มาร่วมงาน แล้ววันอื่นๆก็ โดยมากก็วันวันอาทิตย์ ก็มีการสวดมนต์ไหว้พระมีเด็กมีโรงเรียนวันอาทิตย์ แล้วก็ มีโรงเรียนสอนภาษาไทยให้แก่ ชาวไทยที่อยู่ในประเทศมาเลเซียคือไทยสยาม ไทยที่ คนไทยที่เกิดที่นี่
เอกลักษณ์ของวัดพุทธไทยคือการคงไว้ซึ่งคุณค่าความงดงามทางพุทธศิลป์แบบไทย ภายในพระอุโบสถประดิษฐานองค์พระพุทธธรรมินทร์พระพุทธรูปที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาพระราชทานเพื่อเป็นองค์พระประธานในพระอุโบสถแห่งนี้อีกด้วย ครั้งนั้นพระองค์ทรงประกอบพิธียกช่อฟ้าพระอุโบสถและทรงพระกรุณาลงพระปรมาภิไธยบนแผ่นศิลานำมาประดิษฐานที่หน้าบันพระอุโบสถเป็นหลักฐานแห่งการเสด็จที่ชาวไทยและชาวพุทธในมาเลเซียต่างภาคภูมิใจเมื่อได้มาที่วัดพุทธไทยเชตวันแห่งนี้
There were visits to uh, uh, places of significance as well as uh, places of uh, culture, uh, both Malaysian culture as well as Thai culture. In fact, it was that first visit which actually brought the king and the queen to a Buddhist temple in uh, Petaling Jaya, where they gave a generous donation for the founding of a Buddhist temple right here in the city of uh, uh, Kuala Lumpur.
พัฒนาการทางประวัติศาสตร์ของมาเลเซียได้สะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนผ่านของยุคสมัยและการปรับตัวของผู้คน แม้ความแตกต่างทางด้านเชื้อชาติศาสนาและวัฒนธรรมสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนผ่านวิถีชีวิตที่ดำเนินต่อเนื่องมายาวนาน แต่สิ่งสำคัญที่ทำหน้าที่เชื่อมโยงความแตกต่างเหล่านั้นให้หล่อหลอมกลมกลืนเข้าเป็นหนึ่งเดียวคือ การยอมรับและเรียนรู้ในความแตกต่างของกันและกัน พระราชกรณียกิจต่างๆที่พระองค์ทรงปฏิบัติในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนมาเลเซียในครั้งนี้ นอกจากจะเป็นการธำรงรักษามิตรภาพระหว่างประเทศในระดับรัฐแล้ว ในระดับประชาชน พระองค์ยังทรงเป็นมิ่งขวัญต่อชาวมาเลเชื้อสายไทย รวมไปถึงชาวไทยที่ได้ตั้งรกรากอยู่ในมาเลเซียแห่งนี้ นับเป็นรากฐานสำคัญในการสมานไมตรีระหว่างประชาชนชาวไทยกับชาวมาเลเซียให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นจนถึงปัจจุบัน